รสชาติแบบไทยไม่มีใคร ลืม
สวัสดีค่ะ ชื่อเบียร์ค่ะ ชื่อจุฑาทิพย์เพชรเรือนทองค่ะ ตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่ที่ร้านขมิ้น Cuisine and Cafe ค่ะ ร้านเรามีด้วยกัน2ฝั่งนะคะ ก็จะมีฝั่งร้านอาหาร แล้วก็ฝั่งคาเฟ่ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ฝั่งคาเฟ่ค่ะ ขมิ้นเกิดขึ้นได้เพราะว่าคงจะเพราะว่าตัวเองนะคะ แล้วก็กับสามีเป็นคนใต้อยู่แล้ว ด้วยวิถีชีวิตเราหมายถึงว่าเราก็ทานอาหารใต้อยู่แล้ว ต่อให้เราจะมาอยู่ที่กรุงเทพ การทำอาหารใต้หรือการหาอาหารใต้แต่ละครั้งเราก็จะพยายามอยากกินอาหารที่รสชาติเหมือนรสชาติที่แม่เราทำให้มากที่สุด เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะเปิดร้านเองเลยละกัน เพราะว่าเราก็อยากจะถ่ายทอดหรือว่านำวัตถุดิบหรือว่าเราอยากจะยกระดับความเป็นใต้เนี่ยค่ะ ทั้งในวัฒนธรรมหรือว่าทั้งสูตรอาหารหรือว่าอะไรต่างๆ เพื่อให้แบบคนกรุงเทพหรือว่าคนที่อยู่ในยุคแบบคนที่อยู่ในยุคใหม่ๆ เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยรู้จักความเป็นใต้ที่มันมีหลายมิติมากขึ้นค่ะ จริงๆที่มาต้องบอกว่าที่นี่เป็นเพราะขนมมากกว่า ตัวเองอะชอบกินขนมแบบบ้านๆขนมไทยๆอะค่ะ เช่นแบบเหมือนขนมมันขนมอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เป็นคนอาจจะชอบทำอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆการที่เราไปเรียนหรือหาความรู้เพิ่มเติมอะมันน่าจะแบบทำให้เราแบบมีความสุขอีกมุมนึงในมุมที่เราแบบกำลังทำงานอยู่ ก็เลยเริ่มโดยที่ไป take course บ้างค่ะ ไป take course เรียนเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นแล้วก็
เรียนที่ไหนมาบ้างเนี่ย
นี่ก็มีโคนดีด้วยค่ะ หนึ่งในนั้นจริงๆค่ะ ที่แรกก็ที่เรานั่งอยู่นะคะ ก็เป็นสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะเลือกที่จะเก็บต้นไม้ที่เป็นต้นไม้หลักๆของบ้าน แล้วก็ต้นไม้ที่เป็นจริงๆเก็บหลักทั้งหมดนะคะ แล้วก็เราก็เลือกที่จะแบบเติมเข้าไปให้มีความร่มเย็น แล้วก็อาจจะเป็นต้นไม้ที่แบบอยู่ง่ายปลูกง่าย แล้วก็สามารถเติบโตได้เร็วค่ะ โดยที่เรายังคงภาพลักษณ์ต่างๆของบ้านโครงสร้างต่างๆไว้เหมือนเดิมเหมือนแต่ว่าแค่ปรับให้มันเข้ากันกับแบบลูกค้าหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องแบบตอบรับลูกค้าได้ในลักษณะแบบเชิงที่นั่งอะไรต่างๆ แต่ว่าโครงสร้างต่างๆนี่เรายังเก็บไว้แบบแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ คงเป็นความโชคดีของเราด้วยล่ะค่ะหมายถึงว่าก็เพราะว่าเราอาจจะเติบโตโดยที่แบบอาจจะมีคนรู้จักรวดเร็ว ในช่วงแบบ ที่เปิดตัวแรกๆก็เลยทำให้อาจจะมีโอกาสผู้ใหญ่หลายๆที่ก็อาจจะชวนเราเข้าไปแบบเพื่อขยายสาขาให้แบบว่าอาจจะมีคนรู้จักมากขึ้นด้วยบวกกับว่าเราเป็น ร้านอาหารที่มีความชัดเจนว่าเราเกิดมาจากอาหารใต้ก็ตอนนี้มีที่สาขาเซ็นทรัลพระราม 9นะคะแล้วก็มีซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะแล้วก็มีเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลพระราม 2แล้วก็สาขาล่าสุดเป็นสาขาอารีเป็นสาขา stand alone เหมือนกันค่ะ
เมนูครั้งแรกตอนเปิดร้านกับตอนนี้ต่างกันเมื่อก่อนมีกี่เมนูตอนนี้กี่เมนูครับ
จริงๆตอนนี้ก็ยังเป็นเมนูเดิมนะคะหมายถึงว่าเมนูที่เป็นเมนูพื้นฐานของร้านอาหารค่ะก็มี70กว่าเมนูค่ะเพราะงั้นตอนนี้ก็ยัง มีเท่านั้นแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตาม season บ้างไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าจะเป็น เบเกอรี่ที่เราอาจจะเอาวัตถุดิบที่อาจจะหายากในแต่ละเทศกาลอย่างเงี้ยค่ะ
ตามฤดูกาล
เมื่อเราแบบรู้สึกว่าเราเอาอาหารใต้เอาวัตถุดิบใต้เอาความเป็นใต้มาให้กับคนที่สามารถที่จะแบบรู้จักใต้ในระดับหนึ่งนะคะรู้จักเราได้เพียงพอแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆ ความเป็นใต้หรือขนบธรรมเนียมหรือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันสามารถยกระดับไป ในระดับพรีเมียมได้อีกเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะต้อง สร้างแบรนด์ขึ้นมาอีกหนึ่งแบรนด์เพื่อที่จะทำให้แบบว่าคนกลุ่มหนึ่งรู้จักอาหารใต้หรือว่าเรายกระดับไปได้มากขึ้นนะคะเพราะงั้นขมิ้นก็เลยมีอีกแบรนด์หนึ่งก็คือชื่อว่าเรินค่ะเรินก็มีอยู่ในองค์ประกอบของร้านขมิ้นนะคะก็ถ้าจริงๆทางประตูเข้าร้านเราจะใช้คำว่าเข้าเรินเรินภาษาใต้ก็แปลว่าบ้าน เพราะงั้นเรารู้สึกว่าการภาษาใต้ก็คือเหมือนเชิญทุกคนเข้าบ้านนะคะเพราะงั้นเรารู้สึกว่า เรินคำเดียวน่าจะมีความหมายที่มันไม่ซับซ้อนก็แปลว่าบ้านเพราะงั้นการทานอาหารใต้แต่เป็นรูปแบบ fine dining แต่ว่ายังคุมโทนด้วยความอบอุ่นแบบบ้านอ่ะเรารู้สึกว่าตรงนั้นเราอยากขยายความให้มันชัดแล้วก็มันมากขึ้นเราก็เลยมีร้านเรินซึ่งเป็นร้าน fine dining เป็นร้าน fine dining ซึ่งเกี่ยวกับอาหารใต้ Thai SELECT ก็เป็นโครงการที่เหมือนกับจัดให้ร้านอาหารต่างๆเนี่ยที่เป็นร้านอาหารไทยใช้วัตถุดิบไทยที่เกี่ยวกับอัตลักษณ์ของความเป็นไทยเนี่ยเข้าไปแบบมีส่วนร่วมหรือเข้าไปประกวดเพื่อให้ตัวเองได้อยู่ในโครงการ Thai SELECT นะคะ เราสามารถที่จะแบบส่งเข้าประกวดณโครงการ Thai SELECT ได้ไหมพอมาดูแล้วโอเคเรามีความพร้อมแล้วเราก็รู้สึกว่าภูมิใจการที่จะได้เข้าไปอยู่ในโครงการนี้นะคะเพราะงั้นเราก็เลยแบบพูดง่ายๆว่าแต่งตัวจัดตัวเองให้มีความพร้อมแล้วก็เพื่อส่งตัวเองเข้าไปอยู่ในโครงการนี้ให้ได้ค่ะแล้วสุดท้ายก็เราก็ได้รับเลือกจาก Thai SELECT ให้เราเป็นหนึ่ง ในโครงการนี้ซึ่งก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะต้องบอกว่าความชอบหรือว่าความ ถนัดของแต่ละคนอาจจะมีแตกต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วความถนัดแล้วก็ความชอบที่จะสามารถทำให้มันเป็นอาชีพจริงๆที่ไม่ใช่งานอดิเรกอะ มันจะไม่ใช่ความสุขแค่เพียงด้านเดียวแต่มันก็ต้องมีความอดทนมันต้องมีความพยายามแล้วมันต้องรู้รอบในหลายๆมุมเพื่อให้ทันกับ โอกาสหรือว่าโลกปัจจุบันที่มันแบบมันค่อนข้างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเพราะงั้นก็ชอบอย่างเดียวไม่ได้ค่ะแค่อาจจะต้องดูว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์กับยุคปัจจุบันได้ด้วยหรือเปล่าแล้วก็สามารถที่จะยั่งยืนได้ไหมในมุมของตัวเองอะกระแสก็สำคัญนะคะแต่ว่ารู้สึกว่า ตัวเองอาจจะชอบความยั่งยืนความที่แบบ sustainability คืออยู่ได้เรื่อยๆอาจจะเป็นกระแสบ้างแต่ว่าก็สามารถที่จะตอบโจทย์สำหรับคน กว้างๆไม่ได้เจาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งรู้สึกว่าการที่เราแบบการที่เราไม่ได้เกาะกระแสแต่ว่าเรายั่งยืนณวันหนึ่งเราสามารถส่งต่อขนบธรรมเนียมหรือวัตถุดิบหรือว่าอะไรต่างๆได้ยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจค่ะเพราะงั้นก็เลยอาจจะ หาจุดยืนหรือว่าจุดที่ตัวเองถนัดแล้วก็พัฒนาให้มันเป็นธุรกิจให้ได้ค่ะ
อาหารไทยต้อง Thai SELECT โรงเรียนสอนอาหารครัววันดี
เชิญนะ ให้คุณเข้ามาชิมรสชาติไทย ลองไหม รสเปรี้ยวหวานมันเค็มและรสเผ็ด
สวัสดีครับ ก็วันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยู่ในใจกลางเมือง ร้านอาหารแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าร้านขมิ้น ซึ่งร้านเขาตั้งอยู่เรียบกับถนนเกษตร-นวมินทร์ซึ่งเดินทางง่ายมากมีที่จอดรถกว้างด้วย เป้าหมายหลักที่มาร้านเนี้ยเพื่อมาชิมอาหารต่างๆ ซึ่งมันได้รับการเคลมมาว่าเป็นอาหารรสจัดทั้งนั้น งั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มที่เมนูที่ basic ที่สุดก่อนนะครับ เมนูแรกเนี่ยที่ผมจะชิมคือใบเหลียงผัดไข่ลักษณะใบเหลียงก็คือมันก็เป็นใบเหมือนใบไม้นั่นแหละครับ แต่ว่าพอเอามาผัดกับไข่แล้วอะครับ รสชาติของมันก็จะกลมกลืนกับตัวไข่ทำให้เราไม่ได้กลิ่นความเหม็นเคี้ยวของใบไม้ รสชาติก็จะอร่อย เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะครับ รสชาติของมันอะเราได้ผิวสัมผัสของใบเหลียงที่ชัดเจนมาก และที่สำคัญคือตัวไข่ที่เขาเอามาผสมอะครับ ผมว่าเขาปรุงรสมาดีนะ มันเป็นรสชาติที่ผมว่า มันไม่หวานไม่เค็ม มันออกเป็นเรียกง่ายอูมามิไปเลย เมนูต่อไปคือปลาทรายทอดขมิ้นนะครับ อันนี้ผม ด้วยความที่ผมหิวมากอะผมขอชิมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง คือแนะนำก็ทานสำหรับคนที่อยากทาน เพียวๆก็ได้ แต่ว่าผมขอลองแบบมีน้ำจิ้มก่อน ปลาเขาอะครับหมักขมิ้นมาใช้เวลาพอสมควรเลยทำให้เนื้อขมิ้นนะครับเข้าไปในรสชาติของปลา แล้วก็ตัวเนื้อปลาเองนะครับไม่ได้มีความเหนียวมันจะออกนุ่มผิวสัมผัสนุ่มๆ จริงๆผมว่า the best เลยจานนี้
เด็ด นัก ชาติใดก็รักเธอได้ลิ้มลอง
วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลองตัวเมนูที่คิดว่าน่าจะเป็นจานที่เผ็ดที่สุดระดับหนึ่งสำหรับกลุ่มของอาหารแกงนะครับก็คือ แกงส้มภาคใต้ก็มันเรียกได้หลายชื่อก็จะมีแกงเหลืองแกงส้มแต่ภาคใต้เนี่ยเขาจะเรียกแกงส้มกันก็คือแกงส้มจานนี้นะครับก็จะมีปลากับยอดมะพร้าวซึ่ง เบสหลักเนี่ยผมขออนุญาตชิมน้ำซุปเขาก่อนเลยอยากรู้ว่ารสจัดจ้านแค่ไหน คือโดยปกตินะครับแกงส้มพวกนี้รสชาติมันจะออกเปรี้ยวจัดหรืออะไรเงี้ยแต่เนี้ยครับผมพูดได้เลยว่ามันกลมกล่อมมากน้ำแกงของเขาอะครับมันจะมีความเข้มข้นที่ผมว่ามันมากกว่าที่อื่นต่อไปนะครับขออนุญาตลองตัวปลาก่อน
ปลากระพงนะ สด
เมื่อกี้จากที่ลองนะครับผมบอกได้เลยว่ามันคือปลากระพง ซึ่งปลาชนิดเนี้ยครับคือถ้าใครทำไม่ดีอ่ะมันจะออกคาวหน่อยๆนะแต่ที่เนี้ย พอเขาใส่ผสมกับน้ำแกงตัวนี้แล้วอะรสคาวของปลาครับมันหายไปเลย คือที่ผมสัมผัสได้คือน่าจะเคยได้ยินคำว่า melt in your mouth ปลาเมื่อกี้พอมันอยู่กับน้ำซุปอะครับมันเหมือนละลายในปากไปเลยเอาง่ายๆผมทานจานนี้ทั้งวันก็ยังได้ก็เดี๋ยวต่อไปผมขออนุญาตลองชิมตัว กุ้งผัดสตอเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตลองชิมแค่ตัวสตอกับน้ำกะปินี้ก่อนพยายามพูดให้น้อยที่สุดเพราะผมตอนนี้ความต้องการในการชิมมันมากกว่าไง รสสัมผัสแรกนะครับที่ผมได้เมื่อกี้เลยก็คือพูดตรงๆไม่เหม็น ผมให้คำนี้ได้เลย
กะปิสำคัญมาก
คือ กะปิอ่ะเป็นส่วนสำคัญที่สุดของกุ้งผัดกะปิ กะปิแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางที่อาจจะมีกลิ่นที่มากกว่าที่อื่นแต่ผมบอกได้เลยว่าที่เนี่ยครับผมไม่รู้เขาทำยังไงนะแต่รสชาติมันไม่เหม็นเลยมันอร่อยในตัวของมันเองอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบแต่ว่าแค่ชิมแค่นี้ยังไม่พอผมขออนุญาตชิมกุ้งด้วยนะครับ
เน้นความสดนะแสดงกุ้งต้องสดจริงๆนี่แหละมันถึงจะอร่อยกว่า
ตัวกุ้งผัดสตอนะครับผมพูดว่าคือกุ้งอ่ะเป็นส่วนสำคัญของเนื้อสัตว์ในจานนี้เพราะฉะนั้นกุ้งเนี่ยจะต้องสดจริงๆรสชาติอาหารถึงจะอร่อย ก็ไม่พูดอะไรมากผมขอชิมจานหนึ่งก่อนเลยเรียกว่าคั่วกลิ้งคือทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วร้านอาหารใต้ทุกร้านมีเมนูนี้แต่ผมขอชิมก่อนผมอยากรู้ว่ามันแตกต่างจากที่อื่นยังไงอันนี้คือคั่วกลิ้งหมูนะครับก็เดี๋ยวผมขอชิมเลย
มันสำคัญที่พริกแกง
จานนี้สำคัญที่สุดคือพริกแกงของมัน มันเป็นรสชาติที่เข้ากันดีมาก แล้วก็เนื้อหมูก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปเอาเป็นว่าถ้าพูดตรงๆเลยนะครับ ก็คือถ้าผมอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนอะ ร้านเนี้ยจะเป็นร้านประจำสำหรับอาหารใต้ของผม
พี่น้อง ฝีมือเข้าครัวไม่เคยยอมใคร
เมนูต่อไปที่ผมขอชิมนะครับ เป็นเมนูที่อยู่ใกล้ คนดูมากที่สุด ซึ่งก็คือหมูผัดกะปิ หมูผัดกะปิเนี่ยครับเขาใช้เป็นตัวหมู3ชั้น ก็ไม่ได้มีผักอะไรเสริมเป็นพิเศษ ก็จะเป็นหมูเพียวๆเลยจะถูกใจมากสำหรับคนที่ไม่ชอบผัก เดี๋ยวขอทานก่อนนะครับ หมูที่เนี่ยผมให้นิยามหนึ่งกับเขาว่ามันจุยซี่มาก จุยซี่เนี่ยคือมันมีความชุ่มฉ่ำของตัวเนื้อหมูที่พอเขาไปผัดกับกะปิอ่ะ จะทำให้เวลาเราทานหมูอ่ะเหมือนเราให้ทานกะปิไปด้วย แต่เป็นกะปิที่อ่อนตัว เดี๋ยวเรามาต่อที่แกงหอยนะครับ ส่วนอันนี้คือแกงหอยขมเนี่ยครับ ผมจะโชว์ในการดูดหอยให้ดูนะครับ ซึ่งไม่ต้องทำตามก็ได้ ตัวเมื่อกี้ผมได้ สารภาพเลยว่าได้น้ำแกงล้วนๆ ซึ่ง สิ่งที่ผมคิดตอนแรกคือมันจะเผ็ดนะ มันไม่เผ็ด ผมว่ารสชาติ มันเหมาะกับคนที่ ฉันอยากทานของใต้ แต่ฉันไม่อยากทานอาหารเผ็ด ต้องลงพูดอย่างนี้เลยดีกว่าเพิ่ง เดี๋ยวผมขอชิมตัวเนื้อหอยก่อนเนี่ยผมได้เนื้อหอยมาละ ถ้าพูดตรงๆแกงเนี่ยครับมันเป็นแกงภาคกลาง แต่ว่าสิ่งที่พิเศษ เท่าที่ผมชิมมา มันอยู่ที่น้ำแกงจริงๆ เพราะว่าเขาใช้พริกแกงใต้ในการทำตัวแกงนี้ออกมา เมนูนี้เป็นเมนูที่ผมว่า ปราบเซียนมาเยอะนะ อันนี้คือน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับ อย่างแรกเลย ถ้าที่เห็นนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยคือสตอดอง เราจะมีถั่วฝักยาว มีผักกูด มี มะเขือยาว ที่น้ำขาวๆเนี่ยคือน้ำกะทินะครับ มีขมิ้นขาว สตอเผา มีกุ้งแห้ง มีหมูหวาน แล้วก็มีปลาซิวทอด ขออนุญาตลองตัวน้ำพริกก่อนนะครับ โอเค เริ่มนะครับ คือรสชาติของตัวน้ำพริกเนี่ย มันไม่ได้ออกรสชาติหวาน ไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บอะไรเยอะ รสชาติมันจะออกเค็มหน่อยนึง ซึ่งเค็มกับเผ็ดเนี่ยเป็นส่วนที่นำที่สุดของน้ำพริกนี้เลย แล้วผมว่ามันเป็นรสชาติที่ ถูกปากคนไทยนะเอาตรงๆ เหงื่อออกได้ผมไม่ได้ร้อนนะผมเผ็ด แต่ว่ามันอร่อย มันอร่อยจริงๆ
อร่อยในรสชาติไทย ใครได้ชิมก็หลง ทุ่มเทใจใส่ลง ด้วยฝีมือคนไทย กลิ่นปรุงฟุ้งกระจาย เกินบรรยายจริงหนอ ทำให้น้ำลายสอ พอได้กินก็ยิ้มก็ชื่นใจ
น้ำมะขามเปียกเข้มข้น ตราไร่ทิพย์ วิทยาลัยเทคโนโลยีครัววันดี
ผมไม่แปลกใจเลยที่ร้านเนี้ยครับได้ Thai SELECT จริงๆ มันเป็น achievement หนึ่งของผมเลยนะ ที่ผมสามารถขีดฆ่าร้านเนี้ยออกจาก bucket list ของตัวเองได้แล้ว เพราะอย่างน้อยอะผมได้ชิมมันแล้ว แล้วผมไม่ผิดหวังเลย มันเป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีมาก ถ้าเคยสังเกตนะครับ รอบๆผมก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ แล้วก็ 80%ของที่นั่งตรงเนี้ยไม่ร้อน ขณะที่ผมนั่งอยู่อ่ะมันอาจจะดูกลางแจ้งนะ แต่มันไม่ร้อนเลย แล้วผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่สบายมาก แล้วที่สำคัญอีกข้อหนึ่งรสชาติของอาหาร ถูกหลักของอาหารไทยเกือบทุกประการเลย เป็นรสชาติที่ เราเคยได้ยินชื่ออะไรมา เราเคยได้ยินคนบอกรสชาติอะไรมา มันเป็นไปตามนั้นจริง ๆ ครับ
อิ่มแล้ว หวังว่าพรุ่งนี้มาอุดหนุน ใหม่ สุขใจ รสชาติแบบไทยไม่มีใคร ลืม